สวัสดีครับทุกคนที่นี่คือหัวหิน อ่าวิลล่ามัลดีฟปัก วิลล่ามัลดีฟนะฮะ ที่หัวหิน เราจะดูบ้านพักกันดีกว่าวันนี้เป็น บ้านพักชุดใหญ่นะฮะเป็นบังกะโล ชนิดหนึ่ง นะมาดู ห้องครัวก่อน ข้างในก็จะมีอุปกรณ์ครบครัน ตู้เย็นนะครับ เตา อ่าน้ำร้อนไมโครเวฟพวกแก้วชามอยู่นี่มีหมดนะฮะ เตาแก๊สก็มีให้ มี น้ำเปล่า ให้ข้างล่างนี้ ที่ล้างจานนะครับ มาดูข้างในกัน นี่มีน้ำแข็งให้ด้วย ชุดใหญ่ชุดใหญ่กระติกเบ้อเร่อเลย มาตักเอาได้ครับ มีห้องน้ำข้างล่างหนึ่งห้อง อาบน้ำ แล้วก็ ชักโครกอยู่นี่ อ่ะนี่ขึ้นไปครับก็จะมี ตู้เย็นใบหนึ่งอันนี้เป็นตู้เย็นขายละ ก็จะมี น้ำสีต่างๆนะครับ มีทีวีให้ดู เครื่องเสียงคาราโอเกะ
แต่งงานกับคนที่เพิ่งเจอกัน
แล้วก็ โต๊ะสนุก น้อยๆนะฮะแล้วก็ สระว่ายน้ำ นะครับแล้วก็ นี่ห้องแรก ซ้ายมือก็มี โต๊ะนั่งชิลครับ วาง โน้ตบุ๊กทำงานนิดนึงกับมุมนี้มุมชิลนี่ มาดูเตียงกันบ้าง เตียง เป็นเตียงคู่นะมีระแนงไม้แล้วก็มีห้องน้ำในตัว ห้องซ้ายขวามีห้องน้ำในตัวไปดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำก็มี ปกตินะฮะที่อาบน้ำ อ่าล้างหน้าแปรงฟันกระจก สบู่ให้กับเครื่องทำน้ำอุ่น เข้ามาในห้องก็มีแอร์ตรงนี้แล้วก็แขวนเสื้อผ้านิดนึง ตู้เก็บของนะฮะพวกรองเท้าอะไรอย่างนี้ อ่านี่คือหมุดห้องแรกประมาณนี้ เราไป ห้องกลางกันต่อ ห้องน้ำ ลมทะเลนะ มีโต๊ะนั่งชิลตรงนี้ ห้องใหญ่นะ มีห้องกลาง ก็จะมีเตียง คู่ซ้ายขวา ห้องนี้มีเท่านี้เลย ไม่มีห้องอาบน้ำนะฮะ มีแอร์ตัวหนึ่ง ประมาณนี้ประมาณนี้ แต่วิวสวย เดี๋ยวดูวิวเขา อ่า นี่คือ วิวปลายเตียง ก็จะเห็นประมาณนี้เลย สวยๆเลยฮะ โอเคห้องต่อไปครับ ไปห้องสุดท้าย ห้องสุดท้ายนะฮะห้องตีนหนีไปไหนเราตีน มีเหมือนห้องแรก เตียงฮะ
ฟิน
ห้องน้ำอยู่ตรงนู้น แล้วก็
ฟินอย่าเล่นไฟค่ะ
อ่างจากุซซี่นะฮะ
แล้วก็สร้างไม่ใช่เหรอ
มุมนี้มุมนี้ สวยๆเลย ลงไปเล่นน้ำ มีน้ำไหม
ไม่
ไม่มี
ไม่มีมีไม่
เอ้มุมนอกประมาณนี้ ได้ไหม
โอ้
มาทั้งบ้าน
โห
นอนได้
โอ้
ชุดนี้ชุดเดียวนอนได้เลย
อืมเรียบร้อยแต่
โอเค ดูห้องน้ำกัน เหมือนเดิม เหมือนเมื่อกี้เลย ก็เดินเข้ามา ก็จะมี
อีห้อง
ตู้เก็บของ
ห้อง
ที่แขวนเสื้อนะฮะ
เตียงเข้าไปได้ด้วย
ดึงเข้าไปได้ด้วย
ว้าว ห้องน้ำที่ไม่ควรเข้ามา
ห้องน้ำที่อะไรนะ
ที่ไม่ควรเข้ามาลุงก็กัดแน่เลย
เดี๋ยวขอดูหน่อย
เข้าไปเลย เข้าไปเลยเข้าไปเลย
ก็จะมี น้ำอุ่น เอ่อมีระบบกันแมลงอยู่นี่ครับ มีตะข่ายกันแมลง กันสัตว์เลื้อยคลานเข้ามานะ โอเค ถือว่าปลอดภัยอยู่นะ เป็น ตู้คอนเทนเนอร์ นี่อ่างล้างหน้า โอเค ก็ประมาณนี้ กับบ้านหลังนี้นะฮะ อยู่หัวหินนะฮะ ชื่อ Maldives Beach นะฮะ แต่มุมสวยอยู่นะ โอเค ออกมาเขาก็
อืม ไป
ถ่ายรูปกัน
ก็ไปตรงนี้ด้วยเหรอ ตรงนี้ด้วยจะเข้าไป
นะ
หลักนี้
เข้าไปดิ
รอแป๊บ
ฝุ่นนะดิ มีฝุ่นเปล่า
ไม่มีเลย
เออ เข้าไปได้แค่นั้นอ่ะ
หลับ
มุดมุดใต้เตียง ออกมาเถอะ <laughs> อ่ามาดูมุม สวยๆของตรงนี้กันนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น มุมกลางบ้านเลย เล่นน้ำกัน น้ำแตกกระจาย โอ้ my lord นี่นะฮะ
ทะเลเหรอ
ถ้าเล่นน้ำก็จะได้มุมนี้ สวยเลย พวก ย่าย่าทั้งสอง ถ่ายรูปกัน มุมสวยนะ ก็คือลมตอนนี้ลมไม่ค่อยแรง อ้าวตีนไปไหน
มันไปอีกไอแพด
อ๋อ ลมไม่ค่อยแรง แดดก็ไม่แรงเท่าไหร่ อากาศกำลังดีครับ น้ำเย็นมาก ขอบอกเล่นน้ำได้ แต่มุมสวยอยู่นะ มุมสวยมาก เดี๋ยวมีภาพมุมสูงให้ดูด้วย อ่ะเดินไปกันละ อยากกินข้าวมาตรงนู้นฮะ กลางลานได้เลยกลางคืน มีทำปิ้งย่างด้วยนะในนี้ ให้คุณไปซื้อของมาเท่านั้น